วันนี้เราจะไปที่วัดไทยที่ Homestead กันนะคะ ก็มีงานสงกรานต์ก็ใส่ชุดเป็นผ้าซิ่นนะคะจะประมาณนี้ แต่งตัวเรียบร้อยกว่าปีก่อนนะ <laughs> ไปดูบรรยากาศงานสงกรานต์ที่วัด Homestead กันนะคะ วัดนี้สวยมากนะคะทุกคน ไปจ้า ไปดูบรรยากาศงานสงกรานต์ ที่วัดไทยที่ Homestead กันนะคะ วัดนี้สวยมาก ไปดูค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง The dress today. Let's go to สงกรานต์
สารถีของเราวันนี้ก็คือพี่หล่อเหมือนเดิมนะคะ มาถึงวัดแล้วก็สนุกสนานมากๆค่ะ ได้ยินเสียงดนตรีที่คุ้นเคยเพลงเพราะๆนะคะ ขับร้องโดยคนไทยของเราเองนี่แหละค่ะ มาถึงนะคะก็เข้าไปไหว้พระกันก่อนเลย แต่ว่าพี่หล่อไม่ได้ record ตอนที่เราเข้าไปในวัดนะคะ ที่วัดไม่ได้ห้ามให้ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าพี่หล่อลืมนะคะ เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศภายในโบสถ์มาฝากกันนะคะ มาถึงก็ถอดรองเท้าเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ออกมาจากโบสถ์แล้วนะคะ เดินไปข้างๆ ก็จะเจอพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ด้านหลังพระพุทธรูปก็จะเป็นห้องน้ำให้เข้าทั้งห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชาย ปีก่อนนู้นเขาจัดงานตรงกับวัดที่ Royal Palm Beach จัดกันตอนเช้าทั้งคู่เลยนะคะ เราไปที่วัด Royal Palm Beach เสร็จก็เลยขับรถลงมาทางใต้ แต่ว่ามาไม่ทัน ปีนี้ก็เลยมาที่นี่อีกรอบ
This one they have history with the Buddha was practicing. It was raining in the forest, so the cobra come and protect him from the rain.
มาถึงโซนนี้นะคะก็เป็นโซนที่จัดตั้งพระพุทธรูปให้ทุกคนนะคะ มาสรงน้ำพระกัน ซึ่งสวยงามมากนะคะ จัดดอกไม้ได้รสมาก มีคนบริจาคเงินเยอะแยะเลยนะคะ เราก็มาสรงน้ำตามประเพณีไทยเราเนาะไรอันก็เป็นตากล้องให้นะคะ เขาก็คงไม่เข้าใจประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของเราอยู่ดี แต่ว่าตอนไปไหว้พระเขาก็ไหว้พระนะคะทุกคน เดินมาทางนี้นะคะ ก็มาเจอเด็กๆเล่นทรายกัน แล้วก็มีคนสาดน้ำอยู่ด้านหลังนู่นนะคะ คนที่ไม่อยากสาดน้ำก็จะไปอยู่อีกโซนเขาก็จะไม่ไปสาดทุกคนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปดีมากๆ คือถ้าใครไม่อยากเปียกก็อย่าเข้าไปในโซนสาดน้ำแค่นั้นเอง ทางวัดก็เตรียมน้ำไว้ให้สาดเรียบร้อย
ผู้ชายอะไรนายกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี
ของเราก็มาอยู่ทาง vendor นะคะ มาซื้ออาหารกัน อาหารปีนี้ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะทุกคน ซื้ออาหารเสร็จเรียบร้อยก็ไปนั่งกินในเต็นท์นะคะ เขาก็จัดกิจกรรมมีการร้องรำทำเพลงสนุกสนานมากๆเลยค่ะ สนุกหอมปากหอมคอแล้วก็มาเดินดูอาหารกันต่อนะคะ เราก็ยังยืนยันนะคะว่าอาหารปีนี้ไม่เยอะเท่าที่ควร ปริมาณคนมาเที่ยวงานเยอะมากๆ แต่ว่าจำนวน vendor มีไม่เพียงพอนะคะ อาหารหมดแล้วแป๊บเดียว แอบผิดหวังเล็กน้อยในเรื่องของอาหารนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่ขายดิบขายดีกันนะคะ หลายร้าน 2-3 ร้านอยู่ คนที่กินไม่อิ่มก็เพียบเลย อย่างเราสองคนเป็นต้นนะคะ เราก็กินไม่อิ่มนะคะวันนี้ เวลาไปงานวัดนะคะ ทุกคนอย่าลืมพกเงินสดไปด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ขายของในวัดนะคะ ไม่รับ credit card และนี่ก็คือบรรยากาศงานสงกรานต์ที่วัดไทยที่ Homestead วันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีจ้า